มื้อเที่ยงเมื่อวานนี้เจ้าภาพคือนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของญี่ปุ่นครับซานาอิทากาอิชิ อาคันตุกะคือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ที่ผมสนใจเป็นพิเศษคือ บนโต๊ะอาหารนั้น ข้าวที่เสิร์ฟเป็นข้าวอเมริกัน ไม่ใช่ข้าวญี่ปุ่น และก็ยังมีสเต็กเนื้ออเมริกัน ไม่ใช่อาหารญี่ปุ่น ตามธรรมเนียมและประเพณี ตรงนี้แหละที่น่าสนใจมากว่าญี่ปุ่น ถอยยอมแม้กระทั่งว่า แขกที่มา ต้องเอาใจต้องกินอาหารของบ้านเขา แทนที่ ด้วยความภาคภูมิใจของเจ้าของบ้าน จะใช้อาหารท้องถิ่น โดยเฉพาะข้าวญี่ปุ่นอาหารญี่ปุ่นซึ่ง เลื่องลือไปทั้งโลก และ จะด้วยการต่อรองเจรจาระหว่างทีมงานของโดนัลด์ทรัมป์กับนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นอย่างไรก็ตาม ข้อนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องข้าวญี่ปุ่น หรือข้าวอเมริกันแล้วครับ มันเป็นสัญญาณทางการทูตที่ซ่อนอยู่ในจานข้าวอย่างน่าสนใจยิ่ง เพราะว่าการที่ข้าวอเมริกันถูกเสิร์ฟแทนข้าวญี่ปุ่นในมื้อกลางวัน เจ้าภาพคือนายกญี่ปุ่น แขกพิเศษคือทรัมป์ ต้องถือว่า ไม่ใช่เรื่องผิดพลาดทางโปรโตคอล หรือพิธีกรรมทางการทูต และไม่ใช่เรื่องไร้มารยาททางวัฒนธรรม อย่างที่ชาวญี่ปุ่นบางคนอาจจะบ่น แต่ว่าถือว่าเป็นยุทธศาสตร์ทางการเมืองและเศรษฐกิจ ของฝั่งญี่ปุ่นที่รอบคอบ ข้าวมื้อนี้จะเรียกว่าเป็นข้าว การทูตก็ว่าได้ เพราะว่าการเสิร์ฟข้าวอเมริกันและเนื้ออเมริกัน ในโต๊ะอาหารของผู้นำทั้งสองเมื่อวานนี้ที่โตเกียวเนี่ยเป็นการส่งสัญญาณถึงไมตรีจิตและการยอมรับเงื่อนไขทางการค้าใหม่ของญี่ปุ่น จาก อเมริกาเลยครับ ข่าวนี้มาจากนิวยอร์กไทมส์ บอกว่าญี่ปุ่นเพิ่งทำข้อตกลงการค้าใหม่กับสหรัฐเมื่อเดือนกรกฎาคมรวมถึงเงื่อนไขสำคัญ ให้ญี่ปุ่นเพิ่มโควต้าการนำเข้าข้าวจากสหรัฐ ขึ้น 75% หลังการเจรจายืดเยื้อมายาวนานเพราะญี่ปุ่นพยายามปกป้องข้าว ของตัวเองเพราะเป็นสัญลักษณ์แห่งชาติเราก็รู้ดีว่าคนญี่ปุ่นเขาหวงแหนเรื่องข้าวกันขนาดไหนแต่กรณีทรัมป์ญี่ปุ่นยอมถอยครับ ฉะนั้นการเลือกใช้ข้าวอเมริกันในมื้อแรกที่นายกรัฐมนตรีทากาอิชิพบทรัมป์ จึงเป็นสัญลักษณ์แห่งการให้คำมั่นสัญญาว่าจะปฏิบัติตามข้อตกลง เรื่องเจรจาการค้า ถือว่าเป็นของขวัญทางการทูต ที่กินได้ มากกว่าเรื่องรสชาติ เทียบระหว่างข้าวญี่ปุ่นกับข้าวอเมริกัน คนไทยยังไงยังไงก็ต้องเลือกข้าวญี่ปุ่นครับ เพราะว่าข้าวเป็นวัฒนธรรมญี่ปุ่น เรียกได้ว่าเป็นจิตวิญญาณของชาติญี่ปุ่นด้วยซ้ำไป เพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ความบริสุทธิ์ และเป็นฐานของเศรษฐกิจเกษตรมานับพันปีทีเดียวครับ ฉะนั้นการที่รัฐบาลญี่ปุ่นเลือกเสิร์ฟข้าว อเมริกันในโต๊ะ ที่นายกญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพ จึงหนีไม่พ้นมีคนวิเคราะห์วิจารณ์ว่ามันย่อมกระทบความรู้สึกแห่งอัตลักษณ์ของคนญี่ปุ่นบางส่วน ค่อนข้างแรง ในโลกออนไลน์ญี่ปุ่นมีเสียงวิจารณ์ เช่นทำไมไม่ใช้ข้าวญี่ปุ่นน่าเศร้าเหลือเกิน มีคอมเมนต์ในโซเชียลมีเดียข้าวคือจิตวิญญาณคนญี่ปุ่น ฉันยอมรับไม่ได้นะที่เสิร์ฟข้าวอเมริกัน แต่ว่าอีกมุมหนึ่ง ถ้าถามนักวิเคราะห์การเมืองการทูตจะมองว่านี่เป็นการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์มากกว่าการทรยศต่อวัฒนธรรมนะครับ เพราะว่าญี่ปุ่นกำลังประสบภาวะข้าวขาดตลาดราคาพุ่งสูง จากผลกระทบของสภาพอากาศและการผลิตที่ลดลง ขณะที่ข้าวอเมริกันราคาถูกกว่า รสชาติเป็นยังไงว่ากันทีหลัง ฉะนั้นดูจากสัญญาณจากโต๊ะอาหาร นักวิเคราะห์ที่เขาศึกษารายละเอียดทั้งหมดบอกว่าการเลือกเมนูครั้งนี้เป็นการคำนวณ ทางการเมืองการทูตที่ตั้งใจ และต้องการแสดงท่าทีเป็นมิตรต่อสหรัฐโดยเฉพาะประธานาธิบดีที่ชื่อโดนัลด์ทรัมป์ทุกอย่างต้อง America First และโดยเฉพาะในจังหวะที่ ผู้หญิงเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของญี่ปุ่น ต้องการสร้างความไว้ใจให้กับทรัมป์ตั้งแต่มื้อแรก และถ้าดูข่าวดูคลิปจะเห็นว่านายกรัฐมนตรี ทากาอิชินี่เอาอกเอาใจชื่นชมประธานาธิบดีทรัมป์มาก ประกาศเลยครับ ว่าเสนอ Nobel Peace Prize ให้กับท่านประธานาธิบดีอย่างเปิดเผย ฉะนั้นมองได้อีกแง่หนึ่งว่า เธอใช้มื้ออาหารเป็นภาษาการทูตส่งข้อความโดยไม่ต้องเอ่ยเอื้อน ข้อความนั้นคืออะไรนายกญี่ปุ่นคนใหม่บอกว่าดิฉันยืนอยู่ข้างคุณ ญี่ปุ่นพร้อมทำตามข้อตกลงที่เราเซ็นเอาไว้ และยังมีลูกเล่นเล็กๆนะครับ คือมีมะเขือม่วงจากจังหวัดนาระ บ้านเกิดของนายกรัฐมนตรีทากาอิชิปรากฏอยู่ในเมนูด้วยเพื่อรักษา ดุลทวงระหว่างข้าวอเมริกันกับรากเหง้าท้องถิ่นญี่ปุ่นนะครับ ต้องลงละเอียดกันถึงขนาดนั้น ข้าวในจานไม่สำคัญเท่ากับข้อความที่ซ่อนอยู่ไหมนักการทูตเขาวิเคราะห์ มีผู้ค้าข้าวในญี่ปุ่น รายหนึ่งให้ความเห็นว่าในเมนู ที่รสเข้มๆอย่างข้าว อบ กราแตง เป็นข้าวอบนะครับ คนส่วนใหญ่แยกไม่ออกหรอกว่าข้าวญี่ปุ่นหรือข้าวนำข้าว ฉะนั้นนักผู้ค้าข้าวในญี่ปุ่นบอกว่า ขอพูดตรงๆนะทรัมป์คงไม่มีปากที่ละเอียดพอจะรู้ความต่างของข้าวญี่ปุ่นแท้ๆหรอกครับ ฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องเสียหายเลยถ้านายกรัฐมนตรี ของญี่ปุ่นอยากแสดงให้เห็นว่าเธอพร้อมจะร่วมมือกับอเมริกา อย่าทำให้ทรัมป์ไม่พอใจเลยดีกว่าแปลว่าเห็นด้วยนะ เพราะว่าลิ้นของท่านทรัมป์คงแยกไม่ออกหรอกว่าอะไรคือข้าวญี่ปุ่นอะไรคือข้าวอเมริกัน ข้าวเมล็ดเล็กของญี่ปุ่นสะท้อนโลกใบใหญ่นะครับ เพราะว่าการเปลี่ยนข้าวในจานเพียงมื้อเดียวอาจจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับ แต่ว่ามันสะท้อนทิศทางใหญ่ของญี่ปุ่นในยุคนายก ทากาอิชิ ประเทศที่กำลังเดินบน เส้นทางที่ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่า ท่าทีของทรัมป์ก็เป็นมิตรกับเธออ้างถึงว่าเธอเป็นคนสนิทของอดีตนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะซึ่งเป็นเพื่อนรักของโดนัลด์ทรัมป์ ดังนั้นทั้งหมดนี้ผมอ่านว่าข้าวบนโต๊ะเมื่อวานนี้ในงานเลี้ยงกลางวันทรัมป์เนี่ยคืออัตลักษณ์กับพันธมิตรวัฒนธรรมเศรษฐกิจความภาคภูมิใจ ของคนญี่ปุ่นต้องแข่งขันกับความจำเป็นทางด้านการค้า ข้าวอเมริกันในจานจึงไม่ใช่เรื่องของรสชาติความหอม แต่เป็นสัญลักษณ์ของการทูตยุคใหม่ของญี่ปุ่นที่พยายามรักษาความสมดุลระหว่าง ประโยชน์ของชาติกับการเอาใจผู้นำที่เสียงดังที่สุด ในโลกวันนี้ ฉะนั้นข้าวอเมริกันบนโต๊ะญี่ปุ่นคือข้าวแห่งมิตรภาพทางการค้า ในสายตาคนญี่ปุ่นบางส่วน มันคือข้าวที่แลกมาด้วยจิตวิญญาณของชาติเลยทีเดียวนะครับ เอาเป็นว่ามื้อกลางวันเมื่อวานจึงไม่ใช่แค่อาหารแต่มันเป็น เรื่องของอำนาจความสัมพันธ์การประนีประนอม ที่เสิร์ฟพร้อมกับรอยยิ้มบนโต๊ะอาหาร ระหว่างทรัมป์กับทากาอิชิ ในกรุงโตเกียว วิเคราะห์เรื่องข้าวบนโต๊ะอาหารเป็นการทูตภูมิรัฐศาสตร์ก็ได้เหมือนกันครับ